ดีทุกท่านนะครับเช้าวันเสาร์นะฮะ เช้าวันเสาร์ที่อะไร21เนาะ21มกราคม2563ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้ามารับการเรียนรู้จาก iMoL สอนธุรกิจออนไลน์และสอนผู้ประกอบการออนไลน์นะฮะวันนี้ในเรื่องของ คุณเป็นสิ่งที่คุณคิดนะฮะเรื่องใหญ่เลยฮะนะคุณเป็นในสิ่งที่คุณคิดนะฮะเรื่องใหญ่มากเลยนะสำคัญมากๆในการใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนะฮะสำคัญมากๆนะครับ ถามประเด็นหนึ่งเนาะใครที่เคยไปดูหมอบ้างเนี่ย <laughs> ในห้องมีใครไปดูหมอไหมฮะเคยดูหมอเรื่องนี่พิมพ์มาเลขหนึ่งไหมฮะใครที่เคยไปดูหมอตัวผู้จัดก็เป็นนะ <laughs> เมื่อก่อนก็เป็นชอบดูหมอนะฮะมีใครชอบดูหมอไหมเนี่ย <laughs> หมอดูคู่กับคู่หมอดูคู่กับหมอดูคู่กับหมอเดานะนะบางทีเรา นะหาอะไรหาที่พึ่งทางใจพึ่งทางใจอ่ะ คนที่ทำนายเอาว่าคนที่ไหน มีอาจารย์ผมนี่แหละนะเอาเล่าเรื่องอาจารย์ผมดีกว่านะ มีอาจารย์ผมเนาะอาจารย์ผมเองนี่แหละนะ เมื่อก่อนแกก็ล้มลุกคลุกคลานกันนะ ก็ตอนนี้แกสร้างธุรกิจมา14ปีแล้ว14ปีแล้วก็นับย้อนหลังไป14ปีที่แล้วแกก็อย่างนี้แหละเหมือนคนน่ะ พอถึงจังหวะที่มันลงแล้วมันต้องหาที่พึ่งนะ ท่านก็ไปดูหมอ <laughs> ไปดูหมอ ก็บอกว่าชีวิตจะเป็นยังไงอะไรให้ดูหมอ แต่ปรากฏว่าเป็นไงฮะ ท่านไปดูหมอ <laughs> แต่ท่านก็ มันไม่มีใครรวยอ่ะรวยระดับร้อยล้านพันล้านอ่ะไม่มีหมอไหนหมอดูไหนที่รวยระดับร้อยล้านพันล้านแกก็เอ๊ะมันจะใช่ไหมนะ <laughs> ทาง แกก็สงสัยแกสงสัยนะสงสัย ก็เลยไปปรึกษาอาจารย์เป็นพระสงฆ์นี่แหละปรึกษาก็เป็นโค้ชครูบาอาจารย์ผมทุกวันนี้นะ
Power off.
ก็ปรึกษาท่าว่า ไปดูหมอมา หมอให้ทำโน่นทำนี่ ว่า พระอาจารย์คิดเห็นว่าอย่างไร ไปปรึกษาพระสงฆ์อ่ะ สวัสดีครับคุณอะไรคุณ มีไหนนะคุณละพัฒน์สวัสดีครับ คุณภวาสสวัสดีคุณภวาสสวัสดีครับคุณภวาส นะ นี่มีเรื่องเล่าเรื่องจริงของอาจารย์ผมเนี่ยเมื่อย้อนหลังไป14ปีเนาะ ท่านไปดูหมอท่านก็มีชีวิตที่แบบเหมือนกันเหมือนโลกเราแหละพอมันหาที่พึ่งทางใจไงที่แกก็ไปปรึกษาพระสงฆ์ก็ท่านแบบอ้าว โยมอ้าวโยมอ่ะ โยมให้หมอโยมจะให้หมอดูแล้วโยมดูตัวเอง ดีหรือยังฮะพระสงฆ์ถามอย่างเงี้ยมันฉุกคิดไง จะให้คนอื่นมาดูโยมอ่ะแล้วตัวเองดูตัวเอง ดีครบถ้วนหรือยัง ตัวเองดูตัวเองไม่ได้นะจะให้คนดูนะ เป็นคำถามฉุกคิดไง ตัวเองดูแล้วโยมดูตัวเองดีหรือยังหรือแล้วทำไมถึงไปให้คนอื่นดูให้ไง เป็นคำถามฉุกคิด ท่านก็กลับมานั่งตรองเลยตรองเอ๊ะเอายังไงวะ จะได้วางแผนถูก จะวางแผนชีวิตถูกว่า จะต้องทำยังไงหมอเขาจะแนะนำไงให้ทำ1 2 3 4 5เนี่ย แต่แกก็ไปดูผลลัพธ์คุณหมอ ไปดูผลลัพธ์หมอดู หมอดูยังไม่100 ล้านแกก็ไม่เอาดีกว่า ก็ถอยก็มาตั้งสติ เนาะคิดใหม่ ก็เลยคิดใหม่เนี่ยสำคัญนะฮะ สำคัญที่เราคิดเนาะ กลับมาตั้งคิดใหม่คิดยังไงฮะคิดแบบคนสำเร็จไง แกก็ไปอ่านหนังสือกับคนสำเร็จ คนสำเร็จระดับเท่าไหร่ ร้อยไม่เอาระดับพันระดับหมื่นล้านนะเขาคิดสำเร็จเขาคิดยังไง นะเขาคิดยังไง เนาะก็ไปแกก็ไปเข้าเรียนในสัมมนา หลายโค้ชครูบาอาจารย์นะดังๆในต่างประเทศเนาะ แกก็ได้ความคิดอะไร ความคิดของคนรวยอะ <laughs> นะ แท้เลย คิดแบบคนสำเร็จ คิดแบบคนรวยอ่ะ ใช่ไหมครับเขาดูผลลัพธ์เขาอ่ะ แล้วเป็นไงฮะ ตอนนี้ทำมาสร้างธุรกิจมา14 ปี สร้างมา14 ปีก็เป็นไงฮะ จากที่แก ต้องไปให้หมอดูนะ คิดแบบคนสำเร็จดีกว่ากลับมาคิดใหม่ ตอนนี้ก็มา14 ปีก็ธุรกิจแกขยายเกือบหมื่นล้านแล้วเห็นไหมท่านเห็นหรือยัง14 ปีหันมาแกประคอง ความคิด ผมจะให้ไปแกใช้ความคิดอยู่3ความคิด3ความคิดนะในการสร้างธุรกิจ3ความคิด ทำให้แก14 ปีเนี่ยถึงเกือบหมื่นล้านแล้วเห็นไหมจากที่ต้องอาศัยหมอดู เขาเปลี่ยนความคิด ชีวิตเปลี่ยนเลย ก็ไปคิดกับคนสำเร็จ คิดกับคนที่มีผลลัพธ์ ไปฟังเข้าในสัมมนาต่างๆก็มาดับ มาปรับตัวเองปรับทุกอย่าง เห็นไหม สำคัญนะ <laughs> สำคัญสุดท้ายคือตัวเรา เป็นผู้กำหนด มันก็มีนะมี พระสงฆ์ท่านนี้ก็ให้คำปรึกษาเหมือนกันนะ ผมข้ามไปนี่ก็คือ อาจารย์ผมก็ถามว่าและจะให้ผมไปดูใครดี <laughs> ตอนแรกแกสงสัยอยู่ตอนนั้นแกยังไม่รู้ว่าจะต้องไปปรึกษาไปคิดแบบคนสำเร็จนะ คือมันสิ่งที่มันเป็นไปยากนะแกบอกผมเป็นไปไม่ได้ก็คือเรื่องของเรื่องคือ สวัสดีครับคุณซันนี่พระสงฆ์ท่านนี้ก็ให้คำปรึกษาว่า คนที่ทำนายที่เก่งที่สุด ของโลกนี้ของจักรวาลเนี่ย โยมคิดว่าเป็นใคร พระสงฆ์ก็ถามอาจารย์ผมเนี่ยอาจารย์ที่ว่า14 ปีตอนนี้ก็รวยเป็นเกือบหมื่นล้านแล้ว อาจารย์ผมก็ตอบพระอาจารย์ผมก็ตอบพระสงฆ์ท่านนี้แกก็คิดนะ ในทางพุทธศาสนานะเขาเรียกอะไรพุทธทำนายนะ ที่สามารถอย่างรู้อดีตและปัจจุบันได้เห็นหมดเลยทุกอย่างเขาเรียกจิต พวกที่มีจิตสูงระดับจิตเขาจะสูงจนมองเห็น เป็นภพเป็นชาติเลยคือคนที่ไม่มีรักโลภโกรธหลงอ่ะ มันถึงจะมอง เห็นได้หมดเลยนะ นะ สวัสดีคุณซันนี่เข้ามาแล้วฮะดีทุกท่านนะ แกก็บอกอ๋อ แกพระอาจารย์ผมก็ตอบทางพระสงฆ์ท่านพระองค์นี้ก็ว่า ก็น่าจะเป็นพุทธเจ้าแล้วกัน พระสงฆ์ท่านนี้ก็บอกว่าใช่แล้วโยม แล้วโยม ผ่านมา 2,500 ปีแล้ว แล้วถ้าจะให้โยมไปจะเป็นไปถามเขาดิถามท่านนี้ได้ไหมเป็นไปได้บอกโอ้มันเป็นไปได้แล้วผ่านมา 2,500 ปีแล้วงั้นเราต้องรอองค์ใหม่ดีไหม <laughs> พระสงฆ์ว่างั้นคุณก็ โยมก็ไปรอองค์ใหม่แล้วกัน <laughs> อันนี้อาจจะเป็นองค์ที่5หรือไปรอองค์ที่6อาจารย์บอกว่าโอ้โห มันได้ ถามนี้มันมาอะไรโอ้โหมันต้องรอแล้วต้องรอบำเพ็ญ บารมีอีกนะ น้องปูเป้สวัสดีครับน้องปูเป้นะท่านก็เล่นพี่กุลทองนะเล่นละคร เนี่ยนะฮะ อาจารย์ผมก็โอ้โหมันเป็นไปไม่ได้เนาะ ต้องกลับไปเกิดกี่ชาติถึงจะเจอพระพุทธเจ้าแล้วก็ให้พระพุทธเจ้าทำนาย ใช่ไหมคนต้องมีจิตสูงอ่ะ ต้องไม่มีกิเลสไม่มีรักโลภกุบหลงอ่ะมันถึงจะดูแม่นนะจริงไหมถ้ายังเจอคนที่ หมอดูที่ยังมีต้องการเงินต้องการอะไรอยู่เนี่ย อันนั้นมันไม่บรรลุ ถ้าจะไปดูเก่งๆก็ต้องเป็นดูพระแบบที่หลุดแล้วไม่มีรักโลภโกรธหลงอะนะ ต้องแบบไม่มีกิเลสแล้วนะกิเลสทั้งโลกก็มีแล้วแม้แต่กิเลสทางโลกกิเลสทางธรรมก็มีด้วยนะไม่มีกิเลสทางธรรมด้วยนะ <laughs> ติดดีอะไรเนี่ยต้องระวังเนี่ย ต้องไม่มีทั้งกิเลสทางโลกและกิเลสทางธรรม นะฮะนั่นถึงจะรู้นะอาจารย์ผมก็โอ้ไม่ไหวละ <laughs> ก็กลับมาก็มาศึกษาทางโลกก็คือศึกษากับคนที่คิดสำเร็จ คิดแบบ ก็หาไปเรียนรู้ไหมเปลี่ยนความคิด คนที่สำเร็จ คนที่มหาเศรษฐี อาจารย์ผมก็ไปอ่านหนังสือพวกนี้มา เป็นไงฮะผ่านมา14 ปีก็ท่านก็ร่ำรวยเกือบหมื่นล้านนี่นะฮะคนเรา เห็นไหม แล้วคนสำเร็จเขาคิดยังไง อาจารย์ผมก็ได้มา3 ข้อ 3 ข้อ